ท่ามกลางหุบเขาและผืนน้ำกว้างใหญ่ของจังหวัดบึงกาฬ ที่บึงแห่งนี้ชาวบ้านเรียกว่าบึงโขงหลง สายน้ำที่นิ่งสงบในทุกวันนี้เคยเป็นเมืองที่รุ่งเรือง และเป็นพยานรักของมนุษย์กับพญานาค ตำนานรักที่ไม่มีวันสมหวังกลับกลายเป็นคำสาปนิรันดร์ นี่คือตำนานรักบึงโขงหลง ลัตตภานคร คือชื่อเรียกของดินแดนแถบบึงโขงหลงในอดีตกาล ปกครองโดยพระอือลือราชาและพระมเหสีแก้วกัลยา เมืองนี้รุ่งเรืองมากโดยผู้คนอุดมสมบูรณ์ ป่าเขาแม่น้ำล้อมรอบ เป็นนครแห่งสายน้ำและศรัทธา พระอือลือราชาทรงมีพระธิดานามว่าพระนางเขียวค้ำ ต่อมาพระนางเขียวค้ำได้อภิเษกกับ พระเจ้าสามพันตาและให้กำเนิดพระโอรสคือ พระเจ้าฟ้ารุ่ง มีบุญญาธิการยิ่งนักในขณะนั้น ณ เมืองบาดาล ใต้บึงโขงหลง ได้มีอาณาจักรพญานาคเรืองรอง มีพระธิดาแห่งพญานาค ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา วันหนึ่ง พระนางได้แปลงกายเป็นหญิงมนุษย์ขึ้นมายังบนโลกเพื่อเรียนรู้ชีวิตและผู้คนบนพื้นดิน และนั่นคือวันที่ได้พบกับเจ้าฟ้ารุ่ง เมื่อพบแก่นดวงตาดวงใจของทั้งคู่ ราวกับโชคชะตาได้ขีดเอาไว้แต่ปางก่อน ความรักจึงก่อเกิด โดยมิได้รู้เลยว่าเป็นความรักต่างสายพันธุ์ ข่าวความรักได้แพร่ไปทั่วเมือง พระบิดาทรงเห็นว่าเป็นกุศลสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับนาค จึงโปรดให้มีพิธีอภิเษกสมรสขึ้นระหว่างเจ้าควายฟ้ารุ่งและพระนางนาคลินลานี งานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่7 วัน 7 คืนเสียงฆ้องสะเทือนทั้งเมือง น้ำในบึงสงบนิ่งราวกับเป็นการรับรู้ ความรักของทั้งคู่ เปี่ยมมีความสุขรุ่งเรืองอยู่ได้3 ปีเต็ม ก่อนที่โชคชะตาจะเล่นตลก จะด้วยโชคชะตาหรือบุญวาสนาที่หมดลง ร่างกายของพระนางนาคเริ่มแปรเปลี่ยน เพราะธาตุของนาคไม่อาจอยู่ในร่างมนุษย์ได้นาน จนวันหนึ่งพระนางกลับกลายเป็นพญานาคต่อหน้าผู้คนทั้งเมือง เกิดความหวาดกลัวกันไปทั่ว พระอือลือราชาจึงถูกกดดันให้ขับไล่นางกลับเมืองบาดาล พระนางนาคจึงจำใจที่ต้องลาเจ้าฟ้ารุ่งโดยน้ำตา ส่วนเจ้าฟ้ารุ่งได้แต่เฝ้ามองจากชายบึงในวันที่รักถูกพลัดพราก เมื่อนางกลับถึงเมืองบาดาล พญานาคราชผู้เป็นบิดาทรงโกรธจัดเพราะเห็นว่ามนุษย์ดูหมิ่นสายโลหิตของนาค จึงบันดาลโทสะประกาศจะทำลายเมืองให้สิ้นซากให้เหลือไว้เพียงแต่3วัดเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำในคืนนั้น เมฆดำบดบังท้องฟ้าทั้งเมือง สายน้ำหลากไหลเข้าท่วมเมืองกลืนทุกสิ่งทุกชีวิตในพริบตา เมืองจมหายกลายเป็นบึงกว้างน้ำใหญ่ที่เรารู้จักกันในบึงโขงหลงในทุกวันนี้ เล่ากันว่าพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นชีพในเหตุการณ์นั้น แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ในเมืองบาดาล และสาปให้กลายเป็นพญานาคเพื่อเฝ้าดินแดนแห่งนี้ชั่วนิรันดร์ ตั้งแต่นั้นมาผู้คนจึงเรียกขานนามท่านว่าปู่อือลือนาคราช ผู้คุ้มครองบึงโขงหลงและผู้เฝ้ารอการคืนชีพของเมืองรัตภานคร ชาวบ้านบึงโขงหลง เชื่อว่าท่านปู่นาคราชยังคงสถิตอยู่ในบึง ท่านประทานพรโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ศรัทธา ทุกปีจึงมีการพิธีบวงสรวงจุดธูป9 ดอก ดอกบัวสีขาว น้ำสะอาดถวายแก่ท่าน ที่ตำหนักองค์เจ้าปู่อือลือณบึงโขงหลงแห่งนี้เป็นประจำ ผู้ใดผ่านมาได้กราบขอพร มักสมหวังในเรื่องความรักการงานและการเดินทาง ไม่รู้ว่าเป็นที่โชคชะตาหรือวาสนา เรื่องราวของบึงโขงหลง บ่งบอกให้รู้อย่างหนึ่งว่า รักแท้แม้แต่ต่างเผ่าพันธุ์ต่างโลกก็สามารถงดงามได้ แต่เมื่อโชคชะตาไม่อำนวย รักนั้นจึงกลายเป็นตำนาน แต่ทว่าเป็นตำนานที่ไม่สิ้นสุด บึงโขงหลงยังหล่อเลี้ยงศรัทธาของผู้คนจนถึงทุกวันนี้ บึงโขงหลง หากใครได้มาเยือน ยามเย็นลองนั่งริมฝั่งบึง ความนิ่งเงียบของสายน้ำ คุณอาจได้ยินเสียงแห่งความรัก ที่ยังคงอยู่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ฝากขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทศบาลตำบลบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ